สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล นะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้สรุปโค้งสุดท้ายสักหน่อยนะครับ ถึงว่าคลิปจะน้อยก็ช่างนะครับ ก็ต้องบอกว่าเอ่อแอดย้ำเหลือเกินนะครับงวดนี้ <laughs> สัญญาณดีนะ แล้วก็ เพื่อน เอฟ ซี น่าจะเดาทาง ถ้างวดไหนแอดเงียบๆมันต้องแบบเหมือนแอดแอดเก็บเก็บข้อมูลหมดนะครับ เก็บข้อมูลในช่วงระหว่างที่ไม่ได้ลงด้วยนะครับ อันนี้นะครับสำหรับเพื่อน เอฟ ซี ที่สอบถามมานะครับ น่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่นะครับที่ อยากร่วมบุญสร้างโบสถ์นะครับ ก็สอบถามมาที่นี่ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าโทรมานะครับ บางทีแอดไม่ได้ปักหมุดไว้นะครับเนาะ ก็ถ้าเกิดวันนี้โชคดีก็จะเอาปักหมุดไว้ตรงตรงลิงก์เพลงนะครับเนาะ เอาละครับเดี๋ยวเรามา ทวนความฝันกันสักนิดนึงนะครับงวดนี้ต้องบอกว่าแหม น่าลุ้นทีเดียวนะครับ ออขอเป็นเลขน้องรัฐแล้วกันนะครับ น้องรัฐนี่ เออ แกฝันมันออกลาวพัฒนาลาวพัฒนานี่ออกสามครั้งนะ ตั้งแต่น่าจะเป็นวันที่หนึ่งก็เก้าศูนย์สามแปดมาอีกรอบหนึ่งก็ออกเก้าศูนย์ห้าหกแล้วมา เอ้ยเก้าศูนย์หนึ่งแปดแล้วก็มาเก้าศูนย์ห้าหกนะครับ ออกเก้าสิบนี่บ่อยมากนะครับเพราะว่า ไปออกล่างเนาะมันจะออกเก้าศูนย์หนึ่งแปด เก้าศูนย์ห้าหกน้องรัฐก็ฝันฝันเห็นคุณยายเนาะแกฝันเห็นเจ้าที่บอกว่าเออ ไม่ค่อยไปไหว้ก็ไปตัวเปล่าเงี้ยพอแกไปไหว้ไปไหว้น้ำไหว้อะไรก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้เอาธูปไปจุดเนาะเจ้าที่ก็ไม่รู้จะให้เลขยังไงเนาะไอ้เราก็คิดว่าจะ มาบอกทางความฝันเนาะอันนี้เจ้าที่มามาบอกน้องรัฐเนาะแล้วก็ฝันเห็นคุณยายคุณยายที่ ที่เป็นร่างทรง เนี่ยคุณน้องรัฐฝันได้เลขนี้สองวันเลยนะฝันว่าบ้านเลขที่เก้าสิบทับหนึ่งนี่ เอ่อไฟไหม้นะครับไฟไหม้เสร็จแล้วเขาก็ เขาก็สร้างใหม่เลยนะครับ ก็ออกเก้าสิบเนี่ยโหติดติดกันเลยนะครับ ลาวพัฒนาเนาะเก้าศูนย์หนึ่งแปดกับเก้าศูนย์ห้าหกเนาะวันพุธกับวันศุกร์นะครับ ส่วนในเก้าศูนย์สามแปดนู้นตั้งแต่ต้นงวดนะครับ ส่วนฝันย้ำเมื่อคืนน้องรัฐนะครับ ชื่อนาเตาะนะครับมาบอกว่า น้องรัฐถูกหวย เก้าหนึ่งห้านะครับ โอ้ก็ต้องตัดเล่นนะครับเนาะ เอาละครับต่อไปก็ไม่มีใครนะวันนี้คนอื่นก็ เงียบอยู่ช่างโดะนะครับ เลขช่างโดะเมื่อวานนี้นะครับอาแอดเก็บข้อมูลเมื่อวานนี่ฮานอยออกห้าศูนย์สองกับเก้าเก้านะครับ ศูนย์สองกับเก้าเก้าไปออกฮานอยนะครับส่วนอันนี้นะครับฝันช่วงตีสามนะ ถ้าเพื่อน เอฟ ซี จำได้ฝันแอดเนี่ย คือแอดแอดมีสูตรคำนวณเวลาครับว่าฝันช่วงไหนมันจะไปออกงวดไหนอะไรเงี้ย ไอ้เลขนี้ตามได้แต่ห้าเก้าสี่ดังเนาะเผื่อท่านใดจะติดไว้นะครับเนาะ เออเก้าเก้าไปแล้ว นี่แหละครับแปดศูนย์ก็ไปชนกับคุณยายได้เนาะ แล้วก็ยังเก้าศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์เนี่ยถ้าใครชอบเนาะ แปดเก้าออกไปแล้วเก้าศูนย์ แปดศูนย์ได้ครับผม เออก็ถือว่าที่แอดชอบก็คือว่าเลขแปดศูนย์เนี่ยนอกจากไปชนคุณยายและเป็นเลขฝันเก่าของช่างโดะ ใช่ไหมที่ที่แม่ช่างโดะบอกว่าไปซื้อสร้อยคอมาแล้วมัน แปดสิบบาทถูกดีบอกเงี้ยมันถูกดีอะไรประมาณนี้เนาะ เออ ก็ถือว่าชนกันกับคุณยายตรงชนตรง ชนตรง แปดศูนย์ศูนย์แปดเนี่ยเนาะ อ่าเดี๋ยวแอดขอทวนความฝันของคุณยายนิดนึงเนาะบางทีบางท่านไม่เข้าใจนะครับเออฝันแรกก็คือผ้าถุงอะ ผ้าถุงเป็นเลขแปดครับสะโพกก็เป็นเลขแปดนะที่บอกว่าเป็นรูเนาะ อ่าเห็นเป็นรูแล้วก็เอาตูดไปหย่อน เขาให้เอาไปหย่อนในในหลุมก็เลยว่าเลขเนี้ยไปล่าง หลายครั้งนะครับจับสัญญาณให้ดีนะครับล่าง หลุมกกลับด้วยนะ กับอาจจะเป็นศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับเนาะ ก็ชนกับช่างโดะอยู่นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเลขแปดศูนย์หรือเลขห้าศูนย์ก็ดีเนี่ยถือว่าเป็นเลขตามเนาะโดยเฉพาะห้าศูนย์ แอดเคยเล่าความฝันว่าแอดฝันเห็นพระเทพเนาะ ฝันเห็นพระเทพแล้วก็งวดที่แล้วไม่ออกไปออกพศสองสี่เก้าแปดนะครับ นี่คืองวดที่ห้าทุกครั้งที่ฝันเห็นจะออกศูนย์ศูนย์ห้าครับ และตรงกับรถแอดด้วยที่ลากมาจากนู้นอำเภอสนมไปงานศพ ก็ทะเบียนเดิมรถก็ห้า ห้าสองศูนย์ห้านะครับ ก็คิดว่าไม่แน่งวดนี้เนาะเอ่อคุณยายฝันเห็นนะครับเพื่อน เอฟ ซี สอบถามว่านิ้วชูนิ้ว คือนิ้วมันขาดเนาะปกติอาจจะตีเป็นหนึ่งศูนย์ห้าได้ไหมได้นะ ถ้าใครชอบเนาะหนึ่งศูนย์ห้าหรืออะไรแต่นิ้วมันขาดไง แต่คุณพ่อเคยเงี้ย นั่นแหละที่เกิด มีคนถามอายุเนาะในในคอมเมนต์ ตอนที่เสียประมาณหกสิบสองเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ฝันแล้วไม่ค่อยจะออกอายุอ่ะ ก็จะออก ออกเก้าศูนย์น่ะ เนาะก็ถือว่าเป็นเลขตามด้วยนะเลขเก้าศูนย์คุณยายเลขห้าศูนย์เนี่ย ห้าศูนย์ ห้าแปดหรือท่านใดจะตัดนี่ก็ได้เนาะได้เหมือนกันนะครับสามตัวนะครับ ก็ชูนิ้ว ก็ไม่มีนิ้วอ่ะมือด้วนน่ะห้านิ้วอะไรอย่างงี้เนาะ ก็อันนี้ก็เป็นเหมือนนาม นามเรียกนะครับ คุณพ่อเคยก็เก้า นะครับส่วนศูนย์ห้าวันนี้ต้องบอกว่าเด่นมาก และตำแหน่งมันมาอย่างนี้นะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะก็ส่งประกวดกันเลยแล้วกันนะครับไม่มีอะไรครับวันนี้ ส่งประกวดยังไงอันดับหนึ่งเราก็ต้องยกให้ ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับ นะฮะคุณยายนะฮะอันดับสองก็ศูนย์แปดแปดศูนย์ช่างโดะด้วยนะถือว่าเป็นเลขช่างโดะ เลขคุณยายเลขแม่ช่างโดะนะที่แอดพูดถึงเมื่อกี้ด้วยนะครับส่วนอันดับสามก็อ่ะเป็นเลขก็ต้องตัดเล่นเนาะ ส่วนท่านใดจะตัดเล่นไอ้เก้าห้าได้ไหมก็ก็ไม่เสียหายนะครับถ้าชอบก็ติดไว้เพียงแต่สัญญาณแอดไม่เห็น สัญญาณเก้าสิบก็มันเป็นเลขออกบ่อยอะเก้าสิบเนี่ยทิ้งไม่ได้เหมือนกันเนาะ แต่สัญญาณอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าต้องตัดเล่นเลขคุณยายบางทีชอบมาข้างหน้าเนาะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับส่วนอันดับสี่แอดยกให้เลขน้องรัฐเนาะเก้าสิบก็ถือว่ามีน้องรัฐด้วยนะ หนึ่งศูนย์กับหนึ่งห้าเนี่ย ก็ถือว่าถ้าท่านใดชอบนะก็ติดไว้ไม่เสียหาย ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งมาได้ไหมอย่างเงี้ยมันใกล้เคียงกันเนาะ เออแล้วก็น่าน่าจะแค่นี้นะครับ สรุปโค้งสุดท้ายนะครับเรามาจับชุดสามตัวกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่า คือยังไงเอ่อเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าทำไมต้องศูนย์ห้าต้องอยู่ข้างบนนะครับ อาการอาการฝันที่คุณยายก็บอกเขาชูคุณพ่อที่มาน่ะคุณ ตะเคยอ่ะแกจะชูนิ้วชูมือสูงสูงให้เห็นว่านิ้วนิ้วขาดนิ้วด้วนอะไรเงี้ยนะ ก็เลยคิดว่าเลขนี้จะมาข้างบนเนาะแล้วก็คุณยายไปจุ่มตูดใน หลุมก็หลุมก็คิดว่าเป็นล่างหลุมที่ควายชอบไปนอนนะ หลุมปลักจมปลักนะ ก็ นะตรงๆเลยก็งวดนี้มีคนฝันเห็นพระเทพเยอะมากครับต้องบอกตรงๆนะ มีคนฝันเห็นพระเทพเยอะ เยอะ นะครับก็ ก็เนี่ยแหละครับต้องจัดชุดไป สามศูนย์ห้ามาได้คนฝันเห็นอะไรเก่าๆนะ เนี่ยมันจะมีตำแหน่งคือแหมแอดลืมเขียนอะไรให้เห็นบางอย่างจะเห็นเลยว่าเลขศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยมันไล่มาจากข้างหน้า หลายงวดแล้วนะ งวดที่แล้วอ่ะห้าศูนย์สี่มาห้าศูนย์สามตำแหน่งมันอยู่ข้างหน้าตอนเนี้ยเหมือนศูนย์ห้าต้องมาอยู่ข้างหลังอะ ตำแหน่งมันตกอย่างนี้นะครับ ก็เพื่อน เอฟ ซี นะชอบชุดไหนกันไว้รูดอ่ะเนี่ยเนี่ยถือว่ารูดสี่ตัวนะ หรือใครจะเอาหกศูนย์ห้าก็ แบบพูดไปเดี๋ยวปากพาไปเนาะเพราะว่ามันกลับหัวไง กลับหัว ได้นะครับเนาะ เออ แค่นี้แหละครับชุดวันนี้ <laughs> เอาละครับยังไงก็ต้องอวยพรให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ยังไงแอดขอขอให้แหมวันนี้เรา ร่ำรวยกันทุกคนแล้วกันนะฮะน่าจะมีเฮนะวันนี้เนาะสัญญาณชัดมากแล้วครับเอาละครับวันนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ